ได้ข่าวโทรเลขแล้วฟ้าวมารับลูกเลย อีพ่อก็ได้ บัดนี้พ่อว่าพ่อมาแล้วเด้ มึงสิไปนำพ่อบ่ ว่าซั่น อีพ่อว่า บัดนี้ก็เอิ้นลูกเขยมา ลูกเขยก็บ่มาเว้า ว่าสิไปหย่ากันไปเรียบร้อย อันใดก็สินั่น อีพ่อว่าคันเขาบ่ให้หยังก็บ่ต้องเอาดอก เมียนำพ่อโลด ว่าซั่น อีพ่อว่า บัดนี้ผัวก็บ่มาคุยนำ ขี่รถหนีเสย บ่มาคุยจนว่าบ่าย อีพ่อเลยว่าพ่อเหมารถเขามา มันบ่ายแล้วเด้ โตตัดสินใจเด้อ โตสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ ว่าซั่นว่า ก็เลยว่าพ่อข้อยไปนำเจ้าดอก พ่อข้อยบ่อยู่ดอก เฮ็ดจั่งใดข้อยก็บ่อยู่ ตอนนั้นลูกก็บ่อยู่เด้ ลูกไปเรียนหนังสืออยู่ลพบุรีพู้น ไปอยู่นั่น ลูกคนน้อยก็มาก็บ่เห็นแม่ ว่าคิดนำลูกอยู่ แต่ว่าก็เลยตัดสินใจมานำพ่อ บัดนี้ก็เลยบอกให้ลูกไปหาแม่ทีหลัง บัดนี้ลูกก็บ่อยากไปนำแม่ ลูกก็เลยไปอยู่นำอาเขา ไปอยู่นำอา บัดนี้ไปอยู่นำอาพะนะ ก็เลยให้ไป จริงๆ แม่ก็บ่อยากให้ไปดอก ลูกแฮ่งอยากไปอยู่นำเขา แม่ก็อยากเอาไปนำอยู่ดอก ลูกไปอยู่นำเขา อันนี้พ่อก็เอาเมียใหม่เข้าบ้านมา อยู่บ่ได้แตกสานโมกัน เลยมาอยู่นำอีพ่ออยู่พักหนึ่ง แต่มาแล้วก็เลยว่าพ่อหั้นดอก ข้อยสิไปซื้อเรือนเด้อ เขาบอกขายเรือน ข้อยสิเอา ข้อยอยากได้เรือน ข้อยสิไปทำงาน ข้อยสิมาซื้อ ข้อยสิมาขายของ ห่าเทื่อลูกข้อยมา ข้อยสิได้อยู่นำลูกนำเต้า ก็เรือนอีพ่อมีอยู่ แต่ว่าแฮ่งอยากแยกเรือนว่าซั่นเถาะ อยากแยกอยู่ต่างหาก ขายของ ก็เลยไปซื้อบ้านนั่นหลังลูกอยู่คุมื้อนี้ล่ะ หลังลูกชายน้อยอยู่คุมื้อ ที่ถ่ายคลิปให้เบิ่งนี่ มาขายของอยู่พักหนึ่ง บ่เป็นตาอยู่พี่น้องเอ้ย ขายของก็ได้ บ่เป็นตาอยู่ แนวมาอยู่ผู้เดียวเนาะ บ่เป็นตาอยู่ บัดนี้ก็เลยบอกอีพ่อว่า พ่อข้อยสิไปทำงานเมืองนอกเด้อ ว่าซั่นว่า ไปทำงานเมืองนอก ข้อยสิไปเรียนภาษา ข้อยสิเอามาใช้หนี้ใช้สินให้มันเบิด เป็นหนี้เป็นสินหลาย เทิงที่ทางก็อยู่ใน ธ.ก.ส. พู้นว่าซั่น ก็ไปเรียนภาษานี่ล่ะพี่น้อง เรียนภาษาอยู่ก็บ่ได้ 5 ได้ 10 ดอก <coughs> ก็เลยบ่ได้ไป บ่ได้ไปก็เลยบอกอีพ่อใหม่ เรียนบ่รู้เรื่องก็เลยว่าข้อยไปทำงาน หารับจ้างทำงานเด้อพ่อ อีพ่อว่าไปเฮ็ดงานหยัง งานหยังก็เอา ว่าตั้งแต่เขาจ้าง ก็เลยมาย่างเข้าในเมืองมาหา ไปเห็นเขาเขียนป้ายรับสมัครแม่บ้าน รับสมัครพี่เลี้ยง ก็เลยเข้าไปถามเขาเจ้า ห่าลางหม่องก็ได้คนงานแล้ว เขาเจ้าบ่ทันเอาป้ายออก เขาเจ้าก็บอกว่าได้คนงานแล้ว บ่ทันเอาป้ายออก ตอนนั้นนั่นก็ได้อายุ 39 ปีเนาะพี่น้อง ตอนนั้น 39 ปี อันนี้ก็เลยพอดีมาบ้านเจ้านายเนี่ย เพิ่นก็เขียนป้ายไว้ บัดนี้ ก็เลยโทรศัพท์น้องผู้หนึ่งให้เบอร์โทรของเจ้านายนี่ล่ะ ให้เบอร์โทรมาว่าเจ้าคือบ่ไปสมัครหม้องนี้ เพิ่นรับพี่เลี้ยง รับแม่บ้าน แต่เพิ่นสิเอาบ่ป้าว่าซั้น เด็กน้อยสาวๆ พอสมัยแต่กี้มันบ่มีโทรศัพท์เนาะ ก็ได้กดตู้ ก็เลยไปแตกเหรียญเขา กดตู้หยอดตู้ ก้องล่องแก้งแลงไป ก็เลขาเขารับ เขาก็เลยบอกว่ามาเด้อ มาอันนี้ล่ะ อยู่ข้างสระแก้วลพบุรีนี่ล่ะพะนะ ตึกเจ้าของย่างผ่านหน้าคุมื้อยังบ่ฮู้ว่าตึกเป็นตึกของเจ้านายอยู่ ตึกบักใหญ่สี่ชั้นยังบ่ฮู้เลย อันนี้ก็เลยไป เลยไปเพิ่นก็เลยสัมภาษณ์งาน ก็เลยเว้าให้เพิ่นฟัง เพิ่นก็เลยเอามาอยู่นำเท่าคุมื้อนี้ล่ะพี่น้อง เลยอยู่นำกันมา 20 กว่าปีแล้ว ก็เลยมาอยู่นี่ล่ะ อยู่จนใช้หนี้ใช้สินนั่น ก็ไปอยู่หลายหม้องอยู่ดอก บ่อยู่แต่หม้องเดียวดอกพี่น้อง ก่อนสิมาอยู่นี่ก็ไปอยู่หลายหม้องอยู่ อยู่หม้องละ 2 เดือน 3 เดือน หม้องละปีกว่าแหน่ จั่งค่อยได้มาอยู่หม้องนี้ เป็นตุเป็นตะ เขาให้มาเลี้ยงเด็กน้อย ก็เลยมาเลี้ยงลูกเขา เลี้ยงลูกเขาตั้งแต่แบเบาะจนใหญ่เท่าปานนี้ อันนี้ก็เลยเก็บเงินเก็บทอง แต่กี้อีพ่อยังอยู่เนาะ อีพ่อยังอยู่อยู่ก็ส่งให้เพิ่นใช้อยู่ดอก แต่สมัยแต่กี้เงินเดือนก็บ่แพง แต่ก็ได้เก็บเด้ เดือนใดมาลูกก็บ่มากวนแต่ก่อนนี่ ลูกหลานก็บ่ทันได้มี ก็เก็บเงินได้ เก็บได้ เก็บไปเก็บมาก็เลยได้หลาย เขาก็เลยเอาไปซื้อที่อีก ซื้อที่ไว้ เขามาบอกขายที่ก็ไปซื้อที่ไว้อีก สวัสดีค่ะ ยายโฉม ขอบคุณหลายๆ เด้อ กำลังเว้าเรื่องอดีตให้พี่น้องเราฟัง อดีตเป็นความทรง